Hello everyone, welcome back to Learn English with Teacher Hana ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะก็มาเจอกับ Teacher Hana นะคะในรายวิชา English Subject ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมาในธีม Christmas Day นะคะ เพราะว่าใกล้จะถึงวันคริสต์มาสนะคะ ครูก็เลยเพิ่มกลิ่นอายของเทศกาลให้นักเรียนแฮปปี้และสนุกสนานยิ่งขึ้นค่ะ So today we are going to learn about Christmas Day. วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันเรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับวันคริสต์มาสกันนะคะนักเรียน Okay, what word do you know about Christmas Day? นักเรียนพอจะรู้คำศัพท์เกี่ยวกับวันคริสต์มาสบ้างไหมคะ โอเค แล้วนักเรียนพร้อมหรือยังคะ Are you ready? But remember, ask teacher if you need help. Okay, let's go. คำแรกเลยนะคะ Repeat after me. Santa Claus. Santa Claus แปลว่า นักบุญเซนต์นิโคลัสนะคะ หรือว่าคุณลุงที่ใส่เสื้อสีแดงนะคะ ใส่เสื้อใส่กางเกงสีแดงและมีหนวดสีขาว ใส่เข็มขัดสีดำนะคะ ซึ่งในเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เราก็มักจะเห็นกันบ่อยๆเนาะ ต่อไปนะคะ Christmas tree Christmas tree แปลว่า ต้นคริสต์มาสนะคะ เทศกาลคริสต์มาสนะคะ คนในครอบครัวนะคะก็จะร่วมกันตกแต่งคริสต์มาสนั่นเองค่ะ ต่อไป stocking stocking แปลว่าถุงเท้านะคะ จะมีความเชื่อว่าคุณลุงซานต้าจะนำของขวัญใส่ใน stocking หรือว่าถุงเท้านั่นเองค่ะ Okay, next. Snowman Snowman ตุ๊กตาหิมะนะคะ Snowman นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะที่เด็กๆนิยมเล่นกัน คือจะนำหิมะนะคะมาปั้นเป็นตุ๊กตาหิมะนะคะ ดังรูปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ present present แปลว่าของขวัญนนะคะ ของขวัญนนะคะ ก็จะนิยมวางไว้ใต้ต้นคริสต์มาสนะคะ เอาไว้ประดับตกแต่งนั่นเองค่ะ หรือไม่ก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะเป็นคนเซอร์ไพรส์ลูกนะคะ ต่อไปนะคะ The last word is reindeer. Reindeer แปลว่ากวางเรนเดียร์ กวางเรนเดียร์นะคะจะเป็นผู้ช่วยลากล้อเลื่อนให้นะคะ ให้กับลุงซานต้า เพื่อที่จะมอบของขวัญให้แต่ละบ้านนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อยากจะได้เรียนรู้คำศัพท์แล้วนะคะ คุณครูก็ได้สอดแทรกนะคะ เกี่ยวกับความหมายของแต่ละอย่างนะคะในวันคริสต์มาสค่ะ ส่วน assignment หรือว่างานที่จะให้ทำวันนี้นะคะ ให้นักเรียนจดคำศัพท์ลงในสมุด พร้อมถ่ายวิดีโอฝึกการอ่านมาให้คุณครูนะคะ Okay, do you have any question? มีคำถามไหมคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ That's it for today's class. จบเพียงเท่านี้นะคะ Hope you have fun and enjoy your class. ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนค่ะ See you next class. Bye bye.